มุมสุขมหาศาลในวันนี้เรามาแวะกันที่หาดพยูนอำเภอบ้านฉาง นับว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้พบกับสายรุ้งบริเวณเหนือท้องฟ้าของหาดพยูนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ทะเลของที่นี่ก็คล้ายๆกับที่อื่น ต่างกันเพียงแต่ที่นี่จะมีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ใกล้กับบริเวณของหาดพยูนอำเภอบ้านฉาง แต่ด้วยวิถีชีวิตของนักท่องเที่ยว และวิถีชีวิตของชาวประมงที่อยู่กันบริเวณรอบๆหาดพยูนนี้ก็ยังคงอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นหนึ่งเดียวณบริเวณหาดพยูนอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง วันนี้เราได้มีโอกาสพบกับกลุ่มชาวประมงอำเภอบ้านฉาง ซึ่งกำลังขมักเขม้นกับการผูกปลาตัวใหญ่ ด้วยปลาที่มีขนาดใหญ่ทำให้เราเกิดความสงสัยว่าคือปลาอะไรคำตอบคือปลาเก๋าทะเล และเรายังคงถามต่อไปว่า ปลาตัวนี้จะเอาไปทำอะไร เหล่าชาวกลุ่มประมงก็ยังคงไม่ให้คำตอบ ได้เพียงคำตอบที่ว่า วันนี้เราจะมีงานใหญ่พิเศษสำหรับกลุ่มพี่น้องชาวประมงอำเภอบ้านฉาง รอบๆบริเวณนั้นเองก็จะมีเวทีใหญ่ของการจัดงานเทศกาลอาหารทะเลหาดพยูน ซึ่งเป็นเวทีของกิจกรรมต่างๆทั้งการแข่งขันกีฬา และเวทีการแสดงที่ได้จัดขึ้นในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ โดยเทศบาลตำบลบ้านฉาง เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศของการจัดงานในคืนของพิธีเปิดเทศกาลอาหารทะเลหาดพยูน วันนี้เด็กๆได้มารวมกันต้อนรับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายธานีสามารถกิจ ซึ่งเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลอาหารทะเลหาดพยูน ในช่วงหนึ่งของการจัดงานในค่ำคืนนี้นั้น เราก็พบคำตอบแล้วว่ากลุ่มพี่น้องชาวประมงนั้นนำปลาเก๋าขนาดตัวใหญ่มาเข้าร่วมในพิธีเปิดงานเทศกาลอาหารทะเลของหาดพยูนนี่เอง บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมบรรยากาศของการจัดงานในค่ำคืนนี้กัน กับรายการมุมสุขมหาศาล
เรือของเขาแล้วก็นำปลาเก๋าครับนั่นคือปลาเก๋าตัวใหญ่มากเลยครับโอ้โหปลาเก๋าตัวใหญ่ครับหอบขึ้นมาจากเรือและเดินมาที่หน้าเวทีนะครับ นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บ้านพยูนท่านผู้ใหญ่พยอมชุนทอง และเราจะนำปลาไปทำอาหารดีอกดีใจและวันนี้เราก็มาร้องรำทำเพลง พยอมชุนทอง เสียงปรบมือให้กับอาชีพท้องถิ่นของเราชาวประมง
ช่วงนี้ก็เชิญกับที่หน้าเวทีกับเรานะครับภาพยนตร์พาพา มาสู่ภาษาของชาวนอร์เวย์ที่ที่ด้วยรวมถึงความสุข เรียกว่าชายหาดก็จะมีการเล่นกระบองไฟด้วยนะครับและด้านหน้าตัวนี้นะแสดงในที่ เฉลิมฉลองพิธีเปิดนะครับเป็นการแสดงของ เป็นของกลุ่มนักศึกษาในที่เขตของนักศึกษาทั้งนั้นเลยนะครับมาร่วมพิธีเปิดในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มางานในครั้งนี้นะครับที่เห็น เป็นประวัติศาสตร์ของชาวหาดของเรานะอย่างเป็นอลังการนะครับ แล้วคงจะได้มีสีสันเดี๋ยวก็คงจะมี
ในวันนี้ค่ะ ใจในพิธีเปิดของเราในครั้งนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
การเปิดงานในวันนี้นะครับท่าน เรียนท่านมาอีกสัก จากท่านจะมีประจำปีฤดูหนาว ในฐานะ พิธีกรชายก็
เราจะเห็นว่าวันนี้แขกผู้มีเกียรติตาจริงๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศที่สดชื่นริมชายทะเลพร้อมกับ
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงอย่างยิ่ง
ในวันนี้นอกจากเราจะมีแขกผู้มีเกียรติมาแล้วนะคะ เรายังมีแขกคนสำคัญอีกหลายๆท่านเลยค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะเทศมนตรีเมืองบ้านฉางท่านไพโรจน์เรืองธุรกิจนะคะ
ได้เป็นผู้ผู้อำนวยการเนี่ยท่านประชีพเอง
งานประจำปีฤดูหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Seafood Festival นี้เป็นการสร้างความสามัคคีสมานฉันท์ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านฉาง ชาวไทยและชาวต่างประเทศ นอกจากนั้นยังเป็นการเสริมสร้างเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นการดำเนินการตามแผนพัฒนาอำเภอบ้านฉางที่เราตั้งวิสัยทัศน์ไว้ บ้านน่าอยู่ท่องเที่ยวอีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ
หนาวของท่านนายกชิน และทีมงาน ปลาเก๋า ตัวเบ้อเร่อเลย ไม่เคยเห็นปลาเก๋าใหญ่ขนาดนี้เลยปลาเก๋าจริงหรือเปล่าเนี่ยเราลองชิมกันนะครับก็ถือว่า ไม่ลืมนะท่านผู้ว่า พยายามที่จะให้พวกประมงเนี่ย นะครับมีหลายหลายชนิด ที่อยู่ในทะเลนี้ แล้วก็ท้าทายให้ชาวประมง เรือเล็กท่านก็ตั้งหลักตั้งคอยท่าดูรสชาติที่นึ่งอยู่เนี่ยฮะว่าจะเป็นยังไง นะครับก็ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วม งานกับพี่น้องชาวอำเภอบ้านฉางทุกท่านขอบคุณครับ
Seafood Festival ครั้งที่เจ็ดในครั้งนี้ผมขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง เศรษฐกิจ ไทยอาหารทะเลปลอดภัยไร้สารพิษ เจ็ดเพื่อส่งเสริมให้การเล่นกีฬาชายหาด เป็นแหล่งส่วนเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีท้องถิ่นประจำปีฤดูหนาว แปด เพื่อให้ประชาชน ชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เก้า เพื่อความสมานฉันท์ปรองดอง โดย กิจกรรมประกวดหนูน้อยปลาพยูน กิจกรรมการแสดงส้มตำลีลา กิจกรรมแสดงบนเวที กิจกรรมการแสดงศิลปินดารา
พศ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือมีชื่อเป็น จัดมาแล้วเจ็ดครั้ง นะครับ ครั้งนี้ที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษก็ ขอชื่นชม โปรดิวเซอร์ ที่สำคัญก็คือปลาตัวนี้ตัวใหญ่มาก ท่านนายกบอกว่า ตกมาได้นะครับ มีเบ็ดยังเกี่ยวที่ปากอยู่ จะตกปลานี้ได้ เพราะตัวนี้เดียว <laughs> ตัวเล็กกว่าปลาอีก นะครับ ก็น่าจะไปตกจากเรืออวนลากมามากกว่า นะครับ แต่ว่าก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่บ่งชี้นะครับ ว่าธรรมชาติของบ้านฉางเนี่ย ยังมีปลาแล้วก็เป็นปลาตัวใหญ่ๆซึ่งเป็นปลาแม่เนี่ยอยู่มาก ผมเห็นคนนั่งตกปลาอยู่ชายหาดเนี่ย บ้านผมก็อยู่ทะเลนะครับ ถ้าไปตกอย่างนี้อยู่บางแสนนี่ไม่ได้กิน สมัยในอดีตพ่อก็มากับ
นะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเป็นประธานในพิธีนะ
แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน แล้วจากนั้นจะขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีนะคะค่ะ ค่ะขอ เมืองบ้านฉางท่านนายกเทศบาลตำบล ขณะที่ถ่ายภาพนะคะแขกผู้มีเกียรติขอเชิญแงนคอดู ทูตสวยๆของเรานะคะที่เราตั้ง ถึงจะแก่แต่ก็ยังเก๋านะคะในเรื่องของการทำอาหารค่ะจะอร่อยมากน้อยขนาดไหนค่ะ
พ่อครัวแม่ครัวที่มาครับ
ใช่ค่ะ
เอาคนเดียวทานได้
ทีมาด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายธานีหัวหน้าทีนะครับรวมแล้วก็ขอชมอาหารนะครับ อ่ามา และตอนนี้จะช่วงของเรานะครับด้วยนะครับด้วยนะครับแต่ขอให้ได้เห็นภาพตรงนี้ด้วยกันก่อนนะช่างกล้องได้ถ่ายภาพกันนะครับอยู่ในซุ้มใหญ่ๆนี้ปลาเก๋าซึ่งน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ ห้าสิบกิโลนะครับซึ่งใหญ่กว่าคนธรรมดาด้วยกันจริงๆท่านรองนี่ก็น่าจะห้าสิบนะ เคยไหม อ่า รอบโคไปเรียบร้อยแล้วครับ เกิดขึ้นที่ไหนครับท่านอำเภอด้วยที่จุดเวทีของเรานี้แล้วนะครับอีกเสียนิดนึงแล้วทุกคนมาได้หมดเลยนะครับด้านหลังด้านซ้ายต่างๆนะครับมาด้านหน้าเลย
นะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยนะคะวันนี้
นะตอนนี้กำลัง สีสันในการปรุงอาหารอยู่ทางด้านมาถึงนี้เชิญเลยนะครับเครื่องที่อยู่ด้านนี้นะครับเราจะได้สีสันอ่าพี่สองคนนี้ครับพี่สองคนขึ้นเลยครับ
ยังมีมุมเล็กๆรอเราอยู่ตรงนั้น รอให้เธอกับฉันออกไปค้นไปตามหา มุมนี้ไว้หย่อนใจเอาไว้นั่งห้อยขา มุมนี้ไว้สบตาแลกหัวใจกันและกัน มีมุมสวยสวยไว้วาดฝันอีกเป็นร้อยมีเดือนมีดาวมีดอยอีกเป็นล้าน มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล อยู่ในเมืองไทยบ้านของเรา มุมเล็กๆแต่ความรู้สึกมหาศาล